ผมแบบนิดเดียวคือก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนคุณไม่ต้องปิดหน้าปิดตาปิดแมสอะไรหรอกคือแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับผมไอ้พวกเกรียนทั้งหลายเนี่ยคือไปเจอพวกที่แบบเขามีอิทธิพลหรือมีคนที่แบบสามารถไปอุ้มคุณได้สามารถหายตัวไปในวันเดียวหรือว่าคุณไปทำอะไรที่แบบให้เขาไม่พอใจเนี่ยซึ่งผมจะให้ฟังแค่คลิปเสียงละกันแต่ซึ่งผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคละอืมเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับว่าคลิปเสียงจะเป็นไงเขาส่งมาให้ผมเมื่อกี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มละอ่ะเดี๋ยวดูเลยฟังเลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผม NoiDaivo อีกแล้วนะครับผมก็มาต่อกันเลยดีกว่าจากเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนณตอนนี้นะครับผมก็หลังจากที่พี่น้อยได้อัพคลิปไปนะครับประมาณสักเอ่อไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมก็มีน้องคนหนึ่งนะครับติดต่อมานะครับก็ทักมาทาง Facebook นะครับทาง Facebook พี่น้อยส่วนตัวเลยนะครับทักมาส่วนตัวเลยก็คือน้องคนที่เขาเป็นคนที่มาเม้นไม่ดีในช่องเรานะครับผมก็เขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยผมเองพี่ผมเป็นคนโพสต์เองอะไรเนี่ยผมแบบอยากขอโทษอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยผมก็เลยบอกว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็เลยถามเขาใช่คนเดียวกันหรือเปล่าใช่คนที่ไอ้นี่หรือเปล่าคนที่มาเมนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขาบอกว่าใช่แล้วก็เหมือนแบบเขาอยากพยายามขอโทษที่แบบพูดไม่ดีไปพูดเอ่อดูถูกพูดอะไรไม่ดีที่ทำให้แบบรู้สึกว่าพี่น้อยแบบเสียเสียความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยก็พยายามโทรมาหลายครั้งมากนะครับแต่ว่าพี่น้อยไม่รับสายนะครับผมก็เลยตอบกลับไปว่าว่าว่าจะคุยทำไมอะไรอะไรเงี้ยว่าจะคุยเรื่องอะไรผมตอนแรกผมไม่ค่อยอยากคุยด้วยคือแบบไม่ค่อยอยากคุยด้วยคือแบบไม่อยากไม่อยากคุยด้วยแล้วอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายผมก็พอผมก็ใจอ่อนเหมือนเดิมรู้สึกว่าแบบเหมือนน้องเขาก็พยายามที่จะขอโทษนะครับผมก็คือเหตุการณ์มันคือประมาณว่าเหมือน user เนี่ยที่น้องเขาใช้นะครับที่ใช้ใน YouTube เนี่ยก็คือมีหลายคนเล่นนะครับผมก็คือคือมีน้องคนเจ้าของช่องเนี่ยหนึ่งคนมีพี่ชายเขาแล้วก็พวกเพื่อนๆพี่ชายเขาอีกนะครับอีกหลายคนที่แบบเล่นโทรศัพท์เครื่องเนี่ยผมเข้าใจนะอารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนเอาโทรศัพท์เพื่อนไปแล้วก็พิมพ์อะไรประมาณเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าน้องเขาว่ายังไงแต่ว่าไอตัวน้องคนที่เป็นเจ้าของช่องเนี่ยน้องเขาบอกว่าน้องไม่ได้เป็นคนพิมพ์พี่เขาเป็นคนพิมพ์นะครับผมผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าพี่อยู่พี่ชายของเราอยู่เนี่ยพี่ชายน้องเขาก็อายุประมาณสิบเก้าปีเองนะครับผมก็เด็กก็ถือว่าเป็นพี่ชายแต่ว่าก็ยังอายุน้อยอยู่อยู่ดีนะครับเขาก็พยายามที่จะขอโทษพี่นอยนะครับขอขอโทษแบบพิมพ์มาว่าขอโทษเออแล้วเขาก็ได้พิมพ์มาขอโทษแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเหมือนมัน แค่พูดแล้วก็แค่มาพิมพ์ด่าแล้วก็มาพิมพ์ขอโทษอย่างเงี้ยมันแบบ มันไม่ไม่ไม่น่าใช่การขอโทษที่แบบจริงใจสักเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็ส่งคลิปมาคลิปหนึ่งนะครับผมก็เป็นคลิปขอโทษนี่แหละแต่ว่าคือเขาปิดหน้าหมดเลยก็คือแบบเอาผ้าเช็ดตัวมาปิดหน้าใส่แว่นใส่แมสคือไม่เห็นหน้าไม่เห็นอะไรเลยซึ่งผมก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่าคือแบบ อยากจะขอโทษทำไมต้องปิดบังอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยเออกล้าทำทำไมไม่กล้ายอมรับอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับเออเขาก็เลยบอกมาว่าผมยังเด็กอยู่เลยครับพี่ไม่ ไม่คิดว่าที่พิมพ์ไปมันจะทำให้ ไม่ เหมือนเขาพิมพ์ภาษาไทยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับผม แล้วก็พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยคล่องด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าน้องเขาอาจจะ ไม่แน่ใจนะครับผมเออเหมือนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนรวมๆเขาแบบเหมือนแบบเขาขอโทษที่แบบ ทำให้พี่แบบไม่สบายใจแล้วก็ทำแล้วก็อยากขอโทษอะไรเงี้ยเออผมก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็บอกว่าถ้าผมถ่ายคลิปขอโทษพี่แล้วพี่อย่าแจ้งความผมได้ไหมอะไรเงี้ยคือตอนนี้ผมมาเที่ยวที่พัทยาผมยังไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนะผมก็เลยบอกเฮ้ยเองจะขอโทษเนี่ยทำไมเองไม่เปิดหน้าเปิดตาแล้วแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจที่แบบอยากจะขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยเอออะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลยแบบเออถ้าผมถ่ายคลิปแล้ว พี่อย่าแจ้งความผมได้ไหมอะไรเงี้ยผมแบบ อะไรประมาณเนี้ยนะเออผมก็เลยแบบเออโอเคเข้าใจได้นะครับผมแล้วผมก็บอกไปว่าเองไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะมีใครไปทำอะไรเพราะผมไม่ใช่นักเลง ผมแค่ต้องการความกล้าที่กล้าทำก็กล้ายอมรับให้เป็นกรณีตัวอย่างของ คนอื่นๆที่แบบยังเป็นเกรียนคีย์บอร์ดที่พิมพ์ส่งๆพิมพ์ไม่ไม่อะไรเงี้ยทำ คือมันสามารถแจ้งความได้นะครับแล้วก็คดีมันก็สามารถดำเนินการได้นะครับแล้วการที่จะหาตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับ แค่พิมพ์ ไอ พี ของ ผมไม่อยากบอกเออเอาเป็นว่าผมแบบนิดเดียวคือก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนคุณไม่ต้องปิดหน้าปิดตาปิดแมสอะไรหรอกคือแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับผม จริงๆก็เลยอยากให้เป็นกรณีตัวอย่างสำหรับใครที่แบบ เป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะครับผมก็ ควรที่จะคิดก่อนที่จะพิมพ์หรือควรที่จะคิดก่อนที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง ในการใช้ชีวิตนะไม่ใช่แค่การมาเม้นใน YouTube นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นเล็กๆเองถ้าเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่แบบเกรียนเกรียนเกรียนคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆต่อไปอนาคตมันก็มีโอกาสที่จะ แบบถูกปลูกฝังว่าเราเกรียนมาโดยตลอดแล้วก็ไปไปโกงคนนู้นโกงคนนี้อะไรนะครับอย่างนั้นนะครับมันไปถึงขั้นนั้นนะครับผมเลยอยากจะเอาคลิปนี้มาเตือนนะครับผมผมไม่ได้อยากจะแจ้งความแต่ผมอยากให้มันเป็นกรณีตัวอย่างที่เกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายควรที่จะรับรู้ว่ามันสามารถดำเนินคดีได้แล้วสามารถเอ่อผมสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้แล้วก็คุณก็อาจจะถูกจับด้วยนะครับผมเออก็โดย โดยหลักๆแล้วก็คือโดนหมิ่นประมาทนั่นเองนะครับผมมีหลักฐานชัดเจนนะครับผมใครที่เป็นเจ้าของ user ก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบให้คนอื่นคนนู้นคนนั้นเล่นเยอะแยะไปหมดนะครับก็ระวังด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าอันตรายนะครับเพราะว่าถ้าโดนจับจริงๆก็คือเจ้าของ user นะครับโดนไม่ใช่เพื่อนที่เอาไปเล่นโดนนะครับก็ผมไม่อยากจะแล้วก็ผมขออีกอย่างหนึ่งคือ เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้คืออ่าให้กำลังใจผมเยอะมากแล้วก็พิมพ์ต่อว่าน้องเขาเยอะมากซึ่งผมคิดว่ามันควรที่จะพอแล้วผมผมคือผมเขาขอโทษผมผมค่อนข้างสบายใจแล้วแล้วผมก็อยากให้ฟังแต่คลิปเสียงละกันก็คือน้องเขาขอโทษผมแล้วเขาเปิดหน้าเปิดไหลคือผมโอเคแล้วผมสบายใจแล้วคือแบบผมไม่อยากทำร้ายน้องเขาว่าแบบเอ้ยเห็นคนนี้บนท้องถนนแล้วก็แบบไปติดใจอะไรน้องเขาซึ่งผมจะให้ฟังแค่คลิปเสียงละกันแต่ซึ่งผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคละอืมเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับว่าคลิปเสียงจะเป็นไงเขาส่งมาให้ผมเมื่อกี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่มละอ่ะเดี๋ยวดูเลยฟังเลย
เออผมคือคนที่ต้องกราบขอโทษพี่น้อยนะครับ ผมคือคนที่ไปเม้นพิมพ์ให้พี่ที่เสียหาย ผมเลยออกมาขอโทษแทน เพราะว่ามันใช้อีเมลร่วมกันกับน้อง ซึ่งโทรศัพท์ผมมันก็คนเล่นเยอะพี่ ผมเลยบอกอยากจะบอกว่า ขอโทษนะครับพี่ ที่ผมทำอะไรไม่ดีขอให้พี่ยกโทษให้ผม ผม ผมยอมรับผิดนี้พี่ขอโทษครับ
อืมนี่นะครับแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ก็เขาก็พยายามส่งคลิปมา
เออ ขอโทษนะครับ เอฟ ซี พี่หน่อยทุกคนกับพี่น้อยด้วยผมกราบขอโทษตรงนี้ครับ ผมเป็นพี่พี่น้องคนที่พิมพ์คอมเมนต์ไปพี่ ซึ่งผมรู้เท่าไม่ถึงการจริง ผมก็ขอโทษด้วยพี่ฝากวิงวอนถึงพี่นะครับ ผมก็คนธรรมดาพี่ ผมก็ไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าอะไรถูกไม่ถูกอะพี่ คนทำงานหาเช้ากินค่ำพี่ก็ขอโทษด้วยครับ
นี่ครับก็คลิปเสียงประมาณนี้นะครับผมก็ผมได้ดูจากภาพดูจากแววตาดูจากคำพูดดูจากการที่ยกมือไหว้หรือว่าการที่น้ำเสียงเขานะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างก็รู้สึกผิดนะครับผมก็ผมเลยอยากจะให้ทุกคนให้อภัยน้องเขาหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาอายุแค่สิบเก้าเองความคิดอาจจะยังไม่ได้แบบตัดสินใจได้ว่ามันเป็นยังไงแต่ผมเองอายุยี่สิบสี่เองนะเออแต่ผมก็ <laughs> ไม่เอาเป็นว่าไม่พูดแล้วกันก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับก็ฝากเตือนสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับก็เอาไว้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับผมบอกเลยว่ามันสามารถแจ้งความได้นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไปเจอเคสคนที่เขาเป็น มีความเซนซิทีฟเรื่องนี้เยอะอาจจะ เรื่องบานปลายกว่านี้นะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอะไรอยู่แหละไม่ได้แบบ จะอาฆาตอาแค้นอะไรขนาดนั้นคือ ผมเจอบ่อยคือแบบคือกว่าจะมาถึงตรงนี้คือผมโดนคำดูถูกโดนคำต่อว่าดูคำ เหยียดหยามเยอะเหมือนกันแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบก็รู้รู้ว่า โกรธไม่พอใจแต่ว่าก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแต่บางทีถ้าสมมุติว่าไอ้พวกเกรียนทั้งหลายเนี่ยคือไปเจอพวกที่แบบเขามีอิทธิพลหรือมีคนที่แบบสามารถไปอุ้มคุณได้สามารถหายตัวไปในวันเดียวหรือว่าคุณไปทำอะไรที่แบบให้เขาไม่พอใจเนี่ยบางทีเขาก็แจ้งบันทึกประจำวันคือเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่มานั่งทำคลิปแบบผมหรอกคือเขาไปสอนอเลยทำเรื่องบันทึกประจำวันตามตัวบ้านอยู่ที่ไหนนู่นนี่ตามถึงบ้านตบ เต็มบ้านนะผมคิดว่านะถ้าเจอคนที่แบบเอ่อเซนซิทีฟเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับแต่ตัวผมเองคือแบบไม่ได้อะไรก็คือวันนี้มาเที่ยวอยู่ด้วยก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้มันเสียบรรยากาศในการมาเที่ยวครั้งนี้ก็นี่แหละน้องๆก็ดูไว้แล้วกันแต่ว่าสำหรับเคสนี้ผมก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างแล้วกันผมจะไม่อะไรมากมายนะครับผมก็คือแบบน้องเขาขอโทษแล้วผมรู้สึกว่าโอเคแหละผมไม่อยากให้เห็นหน้าเพราะว่าแบบเดี๋ยวมันจะกระทบถึงน้องเขาผมไม่อยากให้น้องเขาแบบเสียอนาคตหรืออะไรยังไงนะครับผมก็ นี่แหละครับผมได้ฟังคลิปเสียงแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับน้องเขาแล้วก็ฝากทุกคนที่แบบไปรื้อประวัติรื้ออะไรคือก็ไม่ต้องค้นละครับผมก็คือขอให้มันจบแค่นี้นะครับแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับใครหลายๆคนต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับผมแล้วก็ผมจะพยายามทำคลิปต่อไปจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับก็เจอกันได้ที่ช่อง NoiDaivo หนึ่งหกแปด นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับตอนนี้ของเรา ห้าแสนแปดหมื่น Subscribe แล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับปีนี้ผมจะพยายามทำให้ได้หนึ่งล้าน sub นะครับผมพยายามจะนำเสนอสิ่งที่ดีนะครับผมสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับผมสิ่งที่ดีก็เอาเป็นแบบอย่างได้เอาเป็นเป็นกำลังใจได้ผมไม่สามารถเดินเหมือนคนปกติผมไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติแต่ผมพยายามทำให้เหมือนคนปกติแล้วให้คนปกติมองว่าผมยังสู้ทุกคนก็ต้องสู้เหมือนกันนะครับผมก็ยังไง ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วสามารถ เตือนเพื่อนเตือนใครได้หรือเป็นแรงบันดาลใจอะไรหลายๆคนได้ก็ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe พี่น้อยด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันครับผมเดี๋ยวพ่อ ไม่ต้องไปถือโทษโกรธน้องเขาเพราะว่าพอผมได้ดูคลิปผมก็รู้สึกว่าโกรธไม่ลงครับ ผมเข้าใจเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็เคยมีนิสัยที่ไม่ดีแบบนี้เหมือนกันก็ แต่ก็คนเราแก้ไขได้ครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
มันปวดใจมันปวดใจจะทำอย่างไรแต่คงไม่ย้อนและตัวฉันทำได้เพียงแค่นั่งมองอยู่กับความเหงาที่ฉันต้องครอบครองนั่งคนเดียวกับบรันดีสีทองและสิ่งสุดท้ายทำได้เพียงแค่เฝ้ามองเธอ Oh yeah เฝ้ามองเธอ